สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง อ่ะวันนี้ มาตามติดชีวิตรถดำของทีมงานเสี่ยกอล์ฟดั้มซิ่ง กินข้าวอิ่มหนำสำราญกันแล้วพี่น้อง
นอนในบ้านป้า
ว้าย
เขาแล้วแล้ว
มาสร้างว่าอยากนอนแต่
ไปเมีย
<laughs> สตาร์ทบ่ติดวะ เอาวันนี้ทีมงานเฮาก็แล่นนำกัน อ่า เจ็ดคันนะครับ อันนี้เสี่ยผู้ดินนะครับ ออกก้าดั้มซิ่งเอาประเดิมเป็นขั้นแรกครับหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง อ่ะวันนี้เจอกันแบบทางก็โหดๆเลยครับแคบๆพี่น้อง สองร้อยสิบแรงมาครับ โอ้ไปกัดทางในบ่รถ โอ้ มองนี่มองปราบเสี้ยนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่กับโคมาสุ พีซีสองร้อยนะครับ รุ่นหานะครับแต่ว่าเป็น คอนโทรลสกมวยนะครับ เจ้าคุณปู ทีมงานปาสิทธิ์ อาลือต่อยูค่านะครับ ต้องรอ ต้องลื้อนะฮะต้องลื้อต่อยูค่าออกให้เพิ่นซะก่อนนะครับ กระสันบ่ได้ดินเพิ่นนะครับ อ่า แลกเปลี่ยนกันพี่น้อง อ่าลื้อต่อยูค่าให้เพิ่นเฮากระจกเอาดินนะครับ ประมาณห้าร้อยเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานเฮาสิ ไปถมนะครับถมที นะป่าสิทธิ์กำลังลือต่ออยู่ข้าออกนะครับ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกแหกแบน เสียออฟ เมกาสองร้อยสิบแรกมาครับ ตามมาด้วยพี่ล็อกนะครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรกมาพี่น้อง อืม เป็นตะทางดีแท้ที เบิ่งเพิ่นสิใส่ จักกุ้งจีเนาะครับ แล่นบ่ไกลเท่าไหร่พี่น้องประมาณหนึ่งกิโลเนาะครับ อ่าจาก หม่องขุดไปไปถมนะครับ อ่าไปหาหม่องถมนี่ประมาณหนึ่งกิโลพี่น้อง โอ้สองสองกุ้งจีแล้วพี่น้อง สาม สี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเที่ยวแรก อ่ะหน้าหนทางยังบ่ทันอยู่นะครับเบิ่งสิเป็นทรงใด แต่ว่าสองร้อยสิบแรงมาครับ แรงแรงเหลือๆครับ โอ้ อึ๊บ ไม่ไหวครับ นี่เที่ยวแรกพี่ดอก โอ้ นี่จังหวะนี้แหละครับ นี่มันเป็นจังหวะโค้ง โอ้ อือหือบ่น่าไหวพี่น้อง น่าจะได้ดันตูดแน่นอนครับ เที่ยวแรกพร้อม <laughs>
เที่ยวมาได้นี่เดินแค่ไหนมันตามไปหา
แม่น
จอมาได้แล้วมันพัง
อ่ามัน
แต่รถห้าวบอกปุ๊บนี่เลย
มันจ่อ
ไถไปเลยรถห้าวยังพักมานี่ยังมาห้าวบนบนนี่หรอก
อืม
เบิ่งเหตุการณ์มันมองกับถอยแล้วเขาลง
เอาจังได มันโค้งหน่อยเนาะ
มันมันมันขึ้นได้อยู่แต่ว่านี่มันรอดจากมันทางมาได้มันจะไปพุ่นมันเลยมันรอดมันเลยมันเสียสึกทางกำลังอยู่นี่มันเบียดได้พุ่นมันทางมาพูดขึ้นเลย
อืม นะบ่น่ารอดพี่น้อง ต้องดำทิมนะครับ เดี๋ยวแต่งทางใหม่นะครับ เพราะว่าที่เลี้ยวมันจ่อมันแคบนะพี่น้อง เออ เออ
ก็ได้มันก็ต้องนี่ออก
เออ
ตีนเจ้าของต้นเหยียบเหยียบเจ้าเก๋งเจ้าของตอนนั้น
อ่า มันค่าต้นบักมี่ เออ ที่เลี้ยวมันแคบนะครับพุ่งมากครับ เจอต้นไม้นะครับเนี่ย นี่ รับรองว่าไม้แห้งนี่เรียบร้อยครับใส่ต้นบักมี่เบ้มเลยล่ะครับกระจก อ่ามันบ่ไปตามเลี้ยวเลย อ่า ได้ดอกก็ได้ดอก เอาต้นบักมี่ออกสักวัน <laughs> นี่แหละครับ อ่า ชีวิตรถดำเป็นสิละพี่น้องอ่า มีมีมองยากมองง่ายนะครับ อ่ากันเจองานอย่างซี่นี่ก็หนึ่งซ่าครับทำเที่ยวก็ได้พี่น้อง นี่ ก็เจออะไรต้องต้องต้องเอาต้นบักมี่ออกเนี่ยครับ อ่าเพราะว่ามันวงเลี้ยวมันบ่ได้นะครับ อืม เอ้ย ติด อ่าฟังพุ่นก็ติดต้นบักมี่นะครับ ข้างฟังทั้ง ซ้ายก็ติดเสา โอ้โห <laughs> เออ เอารถไถมาแต่งทางใหม่ครับ แต่งทางก่อนครับ เดี๋ยวเททิมเลยครับว่าหันขึ้นบ่ได้นะครับ ตีโค้งบ่ได้นะพี่น้อง มันแคบหลายย่ำเขาโค้งมันก็ไหลนะครับไหล ข้างหน้ามันเป็นต้นบกมี่พี่น้อง ย่ายก็ย่านแต่มันเรา หักหักเนาะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวพี่ลอกลองเบิ่งพี่น้อง สิไหวบ่นะครับ ร้อยเก้าห้านะครับ พี่ล็อกในตำนาน เอา ลองเบิ่งครับ โอ้ ผ่านสลุย มาเลยมาเลย เอารอบที่สอง เสียออฟ อืมเที่ยวคือสิฉลุยเนาะบัดเนาะ <laughs> เออ
มันแม่นดินสิลม
เอาย้ำย้ำ <laughs> ขั้นนั้นใครออกไปรวยๆไปเลยเนาะ <laughs> เอารอบที่สองเสียออฟนะครับ เที่ยวแรก ไปบ่ได้ครับ อ่าติดต้นบักมี่นะครับ แต่ว่าล็อกกี้นี่ผ่านฉลุยไปแล้วนะครับเพราะว่าแต่งทางใหม่นะครับ รอบนี้น่าจะผ่าน โอ้ ผ่านผ่านผ่าน เอาผู้โซ่ครับขอโบ วันนี้ป๋าเสียอัดนะครับ มาครับ แทนเสียอัดนะครับ ร้อยสิบห้ากอโบพี่น้อง หัวมิสู้ฟูโซนะครับ เดี๋ยว อ๋อผ่านครับผ่านบ่มีปัญหาครับสำหรับทางมองนี้ อ่าจะมีปัญหายามสวนกันนะครับเพราะทางแคบแห้งพี่น้อง เอาเสียก๊อฟครับ เอาพี่ล็อกครับเลยร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาเนาะครับ กีดเต่าเหาะ อยู่กับทีมงานป๋าสิทธิ์นะครับโคมัสุพีซีสองร้อยนะครับเมื่อนี้ เป็น งานถมทีนะครับ ประมาณห้าร้อยเที่ยวนะครับพี่น้อง แลนแต่หมู่บ้านนะครับแต่ว่า อ่ายากน้ำบ่อดินนะครับ อ่าดินเบิดก่อน เมื่อนี้ก็เลยย้ายรถมาบ่อไม้นะครับ อ่าต้องมาลื้อต่อยูค่า ออกสะก้อนนะครับจังสิเอาดินได้พี่น้อง ทีมงานเฮาก็มีอยู่เจ็ดคันพี่น้องวันนี้ เจ้าคุณปูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทีมงานรถล้อๆนะครับ ไปเสียก๊อบนะครับ เกาะโบพี่น้อง โอ้ เอาอยู่ข้าเขาไปยังละบัด <laughs> เอาอยู่ข้าไปน้ำครับ นี่ นี่แหละครับนี่จุดนี้มีปัญหาเต้นรอบแรกนะครับ จุบอืม อ่าบังฝุ่นเกือบหาย อ่าพี่ล็อกร้อยเจ็ดห้าครับ กระบะเพิ่นกะ รู้สึกว่าสิเป็นหู อ่า สอดสอดจักหน่อยแล้วพี่น้องอ่าอีเต้าเหาะ ต้องลื้อต่ออยู่ค่าออกซะก่อนนะครับ อ่าจังสิได้ อ่าดินเพิ่น อ่าขันบ่ลื้อต่อออกให้ก็บ่ได้ดินเพิ่นเด้ครับนี่อ่า เสียนายครับ รอบ่พี่น้อง เอโอแปดซีครับสองร้อยสิบแรงมา ปูช่างยาว แลนถมทีนะครับมื้อนี้ถมทีพี่น้องอ่า ถมเอาดินไปถม อ่าเพิ่นสิ ปลูก เป็นตึก อ่า ให้คนเช่านะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ ฟาร์มหมู นะครับ โอ้พี่ลอกกลับมาแล้ว ระยะทางบ่ไกลเท่าไรพี่น้องอ่าหนึ่งกิโลนะครับไปกลับนี่ เอาคลิปคลิปนี้ อ่า ลากันซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เจ้าเมกา เจ โอ แปด ซี นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าตามกันไหมครับ อ่ะคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องอ่ะ ลาโดยเจ้าเมกา เจ โอ แปด ซี นะครับเสียนาย เอา เอา สวัสดีครับ